ฟังด่วนเอาวะ สุภโชคสั่งลุยซัปโปโรโคตรคึกต้องรอด พร้อมหวังบอลถ้วยล่าสุดเสริมอีกแล้วเดือดแน่ ด้านลุ้นกันเอกนิษฐ์โอกาสอาจจะกลับมาอีกครั้งเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมไปพูดถึง 2 นักเตะไทยที่ค้าแข้งในเจลีกกันหน่อย ช่วงแรกไปพูดถึงเรื่องราวของสุภโชคสารชาติ และทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ อย่างที่ทราบเช็คกลับมาลงสนามแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีนะครับ โอ้โหทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พร้อมกับคว้ารางวัล MVP อีก 1 ครั้งนะครับ ในเกมที่ซัปโปโรเอาชนะซางันโทสุไปด้วยสกอร์ 5-3 นะครับทำให้โอกาสลุ้นหนีตกชั้นของซัปโปโรเนี่ยยังคงเปิดกว้าง ผมบอกเลยนะครับ การที่สุภโชค comeback กลับมาด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเนี่ย มันสร้างเอฟเฟกต์ให้กับทีมซัปโปโรเยอะมากๆ โดยเฉพาะแนวรุกเนี่ย พอการได้เช็คกลับมาเนี่ย แฟนบอลซัปโปโรเนี่ยชื่นชมเลย เพราะว่านี่คนที่เล่นและทำให้ทีมมันสมดุล เวลาการจ่ายการเลี้ยงเนี่ยมันเหมาะสมกับทุกจังหวะไม่แปลกใจที่จะคว้า MVP ในเกมล่าสุดนะครับ นี่ขนาดลงเล่นไปแค่ประมาณ 60 นาที แล้วมีโคมาอิยิง 2 ลูกอะ่ะ แต่เขายังเลือกให้ MVP สุภโชคอะ่ะ ก็เห็นได้ชัดว่าสุภโชคสำคัญกับซัปโปโรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เช็คและทีมซัปโปโรเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับคุณผู้ชม ไปอัปเดตตารางคะแนนแล้วก็โปรแกรมที่เหลือกันหน่อย แล้วมาดูกันว่าซัปโปโรเนี่ยโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน ปัจจุบันซัปโปโรมีอันดับที่ 20 นะครับ มีคะแนนที่ 19 คะแนน ตามหลังโชนัน อันดับสุดท้ายที่รอดตกชั้นอยู่ 10 คะแนน ผลงานดีขึ้นคือ 5 เกมในเจลีกหลังสุดเนี่ย พวกเขาชนะได้ถึง 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 แพ้คือแพ้มารินอส ชนะอุระวะได้ ชนะซังงันโทสุ เสมอวิเซลโกเบ เสมออวิปป้าฟูกุโอกะ ส่วนโปรแกรมหลังจากนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะ 4 เกม นัดหน้าพวกเขาจะไปเยือนจูบิโรอิวาตะ ไม่มีทางเลือก ยังไงต้องชนะสถานเดียว เพราะจูบิโร่คือทีมที่อยู่ในโซนหนีตกชั้นเหมือนกัน ถ้าชนะได้เนี่ยซัปโปโรจะมีคะแนนเพิ่มมาเป็น 22 คะแนน คราวนี้แหละมันจะลุ้นมันกว่าเดิม หลังจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่เจอฟอนตาเล่ในปีที่ฟอนตาเล่ไม่ดีซัปโปโรก็ต้องมองถึง3คะแนน แล้วก็เล่นในบ้านต่อเนื่องเจอกับโตเกียวเวอร์ดี้ครับคุณผู้ชมนี่คือ3เกมชี้ชะตา ถ้าเกิดชนะรวดได้9แต้มเต็มเนี่ย โอกาสรอดเนี่ยสดใสมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเกิด3เกมได้แค่3คะแนนเนี่ย ไปแน่ อย่างน้อยต้องมีสัก7จาก3เกมเนี่ยสำหรับซัปโปโรนะครับเพราะมันยากจริงๆนะซัปโปโรจะรอด คือปาฏิหาริย์เลยแต่3เกมเนี่ยถ้าได้7หรือ9โอกาสรอดมีสูงหลังจากนั้นพวกเขาจะไปเยือนเซเวียเล่นในบ้านเจอเกียวโตซังงะเยือนกัมบะโอซาก้าเยือนนาโกย่าเล่นในบ้านเจอเซเรโซเยือนโชนันเยือนฮิโรชิมาเล่นในบ้านเจอกับเรโซโปรแกรมหนักอยู่นะครับแต่ซัปโปโรก็โชคดีว่าปีนี้อย่างเซเรโซ อย่างนาโกย่า อาจจะยังไม่ค่อยดีเหมือนปีก่อนๆที่มีหนักๆเนี่ยคือฮิโรชิมาที่ลุ้นแชมป์ โชนันที่ ลุ้น หนีตกชั้นเช่นเดียวกับเกียวโตซังงะ แต่พูดง่ายๆว่าถ้าซัปโปโรจะรอดนะเจอเกียวโต3แต้มเจอโชนันต้อง3แต้ม แล้วเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยเก็บแต้มให้ได้ก็ยังมีหวังนะครับฟุตบอลเจลีกมันอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะซัปโปโรเลก2เนี่ยเสริมทัพเยอะมากครับก่อนหน้านี้เสริมเมนเดสฟรานซิสคานเสริมอามาดูบากาโยโก้ใช่ไหมแล้วก็ปาร์คมินกยูที่เป็นเกาหลีล่าสุดเสริมอีกครับซัปโปโรเปิดตัว นักเตะใหม่ครับคุณผู้ชม เปิดตัวคิงลอร์ดซาโฟคนนี้เป็นแนวรุกกาน่าเข้ามาเสริมทัพดึงมาจากลีกโปรตุเกสโอ้โหเกมรุกเพียบ ทำไมไม่เสริมแบบนี้ตั้งแต่เลขหนึ่งก็ไม่รู้นะ โอ้เนี่ยพอจะตกชั้นนี่ ไฟลนก้นครับคุณผู้ชมต้องรีบเสริมคือถ้าเสริมแบบนี้ตั้งแต่เลขหนึ่งนะมีตัวต่างชาติมาช่วยอ่ะ ไม่ต้องมาหนีตกชั้นหรอกซัปโปโรอ่ะ แต่ไปทำตัวเองครับ อย่างดีที่อ่ะยังมีลุ้นก็เนี่ยเสริมมาเยอะแล้วก็จะมาช่วยสุภโชคได้เยอะขึ้น สุภโชคสารชาติเปิดใจ และปลุกใจนักเตะได้ดีมากสุภโชคบอกว่า ตอนนี้ร่างกายสมบูรณ์มาก 100% พร้อมลงเล่น และหวังว่าจะไม่เจ็บพร้อมจะช่วยทีมรอดตกชั้น เขาบอกเลยนะว่าตอนนี้ทุกนัดที่ลงไปเล่นเนี่ยคือเป้าหมายเนี่ยคือต้องชนะให้ได้สถานเดียวเป้าหมายต้องรอดให้ได้ ต้องโฟกัสทุกเกมที่เหลืออยู่ณตอนนี้เช็คบอกเลยว่ามิชาและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคุยกันเยอะมากในช่วงเวลานี้ประชุมทีมกันเยอะเพื่อจะ ปรับจูนข้อผิดพลาดและเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุด ทุกคนพร้อมสู้ เพื่อร่วมทีมโค้ชมิชามีเป้าหมายเดียวกันคือการอยู่รอดในเจลีกต่อไป จากนี้กับแมตช์ที่เหลือจะต้องเก็บแต้มให้ได้ทั้งหมด ฝากแฟนบอลคอนซาโดเล่ซัปโปโรช่วยเชียร์ให้ด้วย ทุกนัดจะเหมือนการเล่นแบบนัดชิงชนะเลิศ นี่ ปลุกใจครับเช็คก็มั่นใจแล้วก็ผมได้สัมภาษณ์เช็คอ่ะเจ้าตัวก็พูดเลยว่ายังไงก็ต้องรอดให้ได้ครับจะสู้เต็มที่และอย่างที่บอกโหถ้าสมมุติเช็คและซัปโปโรเนี่ยสามารถรอดตกชั้นได้และเช็คฟอร์มดียิงประตูแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย นี่จะถูกแฟนบอลซัปโปโรยกย่องว่าเป็นฮีโร่ได้เลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า จริงๆโอกาสรอดมันยากมากนะซัปโปโรอ่ะคือมันต้องพีคจริงๆอ่ะในช่วง11เกมอ่ะ ก็ลุ้นกันก็เชียร์กัน ถ้าสุภโชคผลงานดียิงประตูได้ต่อเนื่องทำแอสซิสต์ได้อีกและซัปโปโรรอดเนี่ยมีโอกาสคว้า MVP ประจำฤดูกาลได้เลยนะ รอดูแล้วกันติดตามนะครับลุ้นเจ้าเช็คกันอยากให้รอดนะ นัดต่อไปเนี่ยซัปโปโรจะเล่นวันอาทิตย์นะไปเยือนจูบิโล มันแน่นอนนะครับเวลา 5 โมงเย็นติดตามถ่ายทอดสดได้ผ่านทาง AIS Play บนช่องสยามสปอร์ตรวมไปถึงนะครับซัปโปโรเนี่ยเขาก็หวังจะเข้ารอบลึกๆในฟุตบอลถ้วยด้วยเพราะว่าเอ็มเพลเลอร์คัพเนี่ยก็ยังอยู่ในเส้นทางเกมต่อไปเจอกับเจฟชิบะในเจลีก2นะครับวันที่ 21 สิงหาคมจากนั้นจะเล่นลูวานครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซัปโปโรเป็นทีมที่ถูกโฉลกกับลูวานครับมักจะโชว์ผลงานได้ดีอ่ะก็รอลุ้นกันส่งกำลังใจให้กับซัปโปโรกันเยอะๆบอลถ้วยก็ลุ้นได้แต่ผมแนะนำว่า ให้โฟกัสลุ้นหนีตกชั้นให้ได้ก่อน การอยู่รอดในเจลีกสำคัญที่สุดครับสำหรับซัปโปโร คือถ้าเกิดตกชั้นเนี่ยนักเตะในทีมหายเพียบแน่ และนี่จะเป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยใจหายนะเพราะนี่คือทีมที่แฟนบอลชาวไทยเชียร์เยอะซัปโปโรอ่ะ ก็รอลุ้นกันนะครับยังมีเวลา ขณะที่เอกนิษฐ์ปัญญากับอุระวะกันหน่อยช่วงหลังเนี่ยหลุดจาก squad ชุดหลักไปเลยครับสำหรับเจ้าบุ๊กหลังจากได้รับโอกาสแล้วเนี่ยทางฮอกโมยังไม่ค่อยประทับใจฟอร์มการเล่นเท่าไหร่ทำให้หลุดเลยนะแต่บุ๊กก็ยังคงสู้อยู่นะครับน้องก็ยังคงโพสต์ภาพลงฝึกซ้อมการฝึกซ้อมก็ยังเข้มข้นในทุกวันล่าสุดให้จับตานะครับเพราะว่าตอนนี้อุระวะกลับมาเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอีกหนึ่งครั้งคือในช่วงที่บุ๊กได้เป็นตัวจริงได้อยู่ในสควอตลงสนามเนี่ยช่วงนั้นตัวผู้เล่นก็เจ็บเยอะด้วย คราวนี้ตัวผู้เล่นกลับมาเจ็บอีกแล้วโดยเฉพาะ2แนวรุกคนสำคัญล่าสุดนะครับโทโมอากิโอคุโบะข้อเท้าพลิกเจ็บแยกซ้อมอีกหนึ่งคนคือยูสุเกะมัตสึโอะเจ็บก็ต้องแยกซ้อม ทำให้ในช่วง สุดสัปดาห์นี้ มีโอกาสที่เห็นเอกนิษฐ์ปัญญา มีโอกาสจะกลับมาอยู่ใน squad ทีมแล้วกัน เพราะว่าตัว 2 คนเนี้ยทั้งมัตสึโอะกับโอคุโบะก็เป็นตำแหน่งแนวรุกอะถ้าหายไป 2 คนเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่อาเบะยังไม่พร้อม แล้วก็นากาจิมะก็สภาพยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยอีก ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับ ซึ่ง จะมีชื่อไม่มีชื่อก็อยู่ที่การฝึกซ้อมใน session ก่อนจะแข่งนะฮะในเนี่ยอังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็เชียร์บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันนะก็ต้องสู้ต่อไปให้สุดในเจลีกฤดูกาลเนี้ยเก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุดนะครับและผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่อุระวะเนี่ยมันจะทำให้บุ๊กเนี่ยได้เล่นเจลีกต่ออาจจะต้องไปอยู่กับทีมระดับกลางตารางหรือค่อนล่างตารางนะเพราะว่า จะได้โอกาสลงสนามแต่จริงๆอุระวะเนี่ยฟุตบอลญี่ปุ่นอดทนมากครับคุณผู้ชมฮอกโมพาทีมผลงานเนี่ยโคตรแย่นะแย่สุดๆอ่ะไม่ชนะคู่แข่งในลีกมา5เกมติดอ่ะ แล้วผลงานแม่งตกลงไปอยู่ ค่อนล่างตารางแบบกลางๆตารางอ่ะกับทีมที่ทุ่มทุนมากสุดเป็นอันดับ2ลีกอ่ะแต่ฮอกโมยังไม่โดนไล่ออกเนี่ย อดทนมากจริงๆแต่ผมรู้สึกว่ายังไงก็ไม่อยู่ครับทรงอย่างฮอกโมอ่ะ อุระวะประสบความสำเร็จยากเพราะทุกวันนี้คุมทีมอ่ะยังหานักเตะ11ตัวจริงที่ดีที่สุดยังไม่ได้อ่ะ ก็รอลุ้นกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ